สุดในโลก
อะไรสวยที่สุดในโลก
ผ้าไหม
<laughs>
เอ้ยแอม
นี่อย่าไปดึง นี่ครับ เอาลิง
เด็กน้อย
เอาลิงมานำครับ นี่ละ สิได้ทื่นกันแล้วครับ
อันนี้เขาเอิ้นจ่อ ที่ว่าหน้าถ่อจอหั่นน่ะ
หน้าก็จอ โอ้
หน้าถ่อจอ
หน้าถ่อจอ
หน้าใหญ่ถ่อจอ
โอ้ มันที่มาเอาหน้าถ่อจอเนี่ย
เออ
อ๋อ มันเป็นอย่างนี้นี่เองนะครับ
ชัยภูมิเอิ้นว่าจ่อที่เลี้ยงโตม่อนโตไหมน่ะแม่
อ๋อ นี่ค่ะ นี่บ่ นี่บ่ โอ้ ทอมก็เพิ่งจะเคยเห็นนะพี่น้องเนี่ย อันนี้เป็นความรู้ของไอ้อาจารย์นิดนะครับ <laughs> อาจารย์นิดมาอธิบายให้ฟังครับนี่ครับ
เห็นว่าก็รู้จัก
<laughs> เพิ่นว่าเพิ่นเคยเลี้ยงม่อนเลี้ยงไหม เพิ่นว่าแต่เพิ่นยังเป็นเด็กน้อย เพิ่นว่าจั่งซี้ครับ พูดแปลว่าแม่ใหญ่พ่อใหญ่เพิ่นพาเฮ็ดเนาะ ก็เฮ็ดนำเพิ่นตั้งแต่เจ้าของยังเป็นเด็กน้อยแม่นบ่ล่ะ
ตอนที่มันจะกินโตดักแด้นะ
เออ หนอนไหม เอามันได้สิเป็นจั่งซี้เลยบ่เพิ่น สิเป็นจั่งซี้เลยติ สิเป็นเลี้ยงจั่งซี้เลยบ่ สิเป็นช่องเป็นช่องจั่งซี้เลยบ่
อันมันก็สิอยู่ในช่องในช่องจังซี้นะ ที่เป็นโตในอันนั้นมันนะ อยู่ในฝักมันนะ เอ้ย ก็ที่เป็นโตนอนๆ น่ะ มันจะอยู่ในช่อง
คือเกาะตามช่องอันนี้เลยบ่
เออ ก็ที่อยู่ในช่อง
อ๋อ
เวลาเขาเก็บไอ้ใบมอน ใบมอนที่ไอ้อิหยังก็
ใบมอน
ใบมอน ใบมอนที่เขาเอาหน่วยมันมากินน่ะ
เออ ไอ้ที่เอาใบมันไปใส่ต้มไก่นั่นแหละ นั่นแหละ ใบมอน ใบไหม ใบมอน มอน
เต็ม
เออ เอาให้มันกินติ
แม่น เพราะเวลานั้นเพิ่นก็สิมีผ้าขาวบาง
เอาผ้าขาวบางคลุมไว้ก่อน
บ่ให้โตหนอนมันออก
อ๋อ เดี๋ยวนะ เป็นความรู้เนาะ ทอม อันนี้ก็เป็นความรู้ของทอมคือกัน เพราะว่าทอมก็เพิ่งจะรู้คือกันนะ <laughs> แต่ว่าอันนี้เพิ่นทางวัดเพิ่นเอามาตกแต่งนี่นะครับ เพราะว่าอิหยังเกาะ ไอ้เมืองชัยภูมิเป็นเมือง
ผ้าไหมสวยที่สุดในโลก
ผ้าไหมสวยที่สุดในโลก ว่าซั่นเพิ่นว่า
ป่าหินงาม
เออ เพิ่นเป็นสาวชัยภูมิเด้ครับ นี่ครับ เบิ่งชุดสาวชัยภูมิครับมาวัด <laughs> เจ้าแบบสปอร์ตมากเลยนะครับ เจ้าสิไปเตะบอลทางใด <laughs> ชุดนอนเด้อ โอ้ ชุดนอนเนี่ยบ่ทันได้นั่นออกเลยเด้อ บ่ทันได้เปลี่ยนชุดเลยติ <laughs> อันนี้ไปถามมาให้แล้วนะครับ ผ้า เศษผ้าที่เพิ่นผูกกันเนี่ย เพิ่นความหมายของเพิ่นว่าจั่งใดเนาะ อันนี้ก็คือทอมไปถามอยู่ร้านกาแฟมานะครับ เพิ่นบอกว่ามันเป็นความเชื่อ คือแบบว่าเหมือนแบบว่า ผู้ใดมาก็ให้ผูกต่อๆ กันไป ให้เป็น ความหมายก็คือว่าให้ฮัก ให้สามัคคีกันนั่นแหละครับ ประมาณนี้ ให้ฮักแพงแบ่งปัน ให้ฮักแพงกันแน่นเหนียว อิหยังประมาณนี้แหละครับ ความหมายของเพิ่นเนาะ ครับ งามครับ บรรยากาศสวยงามครับ อาจจะลายตาแหน่เด้อครับเด้อ เพราะว่าไอ้มือกะสั่นแหน่จักหน่อยนะครับ ทอมใช้โทรศัพท์เครื่องเดียวในการถ่ายทำคลิปเนาะ บ่มีอุปกรณ์เสริมในส่วนของอุปกรณ์ไม้กันสั่นหรืออิหยังนี่ทอมก็บ่มีนะครับ ถ่ายตามมีตามเกิดนี่แหละครับ เป็นยูทูบเบอร์ที่งบหน่อยนะครับ ต้องใช้สอยประหยัดนะครับพี่น้อง อะไรครับ อ๋อ อันนี้อันแต่น้อยๆ อะ ไอ้บ้านเพิ่นเอิ้นว่าจั่งใด
อันใด
อันนี้
อิหยังวะ
<laughs> เอา ตกตาย ตก
อ่ะ จับไปดิ จับไปดิ จับอันนี้ มือ
ย่านนี้หั่นน่ะ ย่านนี้หั่น
เอ้า มาย่าน
อันแบบว่าเพิ่นเนี่ยผู้ใหญ่ซื่อๆ เด้ แต่ว่าเพิ่นเนี่ยบ่ค่อยกล้า
ถ่ายรูปบ่
ดื้อ บ่สมดื้อครับ
นั่งดีๆ เด้อ นั่งดีๆ นี่ถ่ายรูปให้
บ่สมดื้อ
อย่าหันใจใหญ่ เออ โอเค จับไปดิ
ถอดก่อน ยิ้มบ่ได้เนาะ
นั่งดีๆ นะ อย่าติงคิง
<laughs> เดี๋ยวสิได้เห็นช็อตเด็ดคนที่ตกโอนซิลู โอ โอนซิ โอ ยัง โอนซา <laughs> โอนซิลู <laughs> โอนซา
สวย
บ้านทอมเอิ้นโอนซา
ๆ ยิ้มสวยๆ
พาหลานมาเลาะ ดีกว่าอยู่บ้านนะครับ อยู่บ้านก็อยู่ซื่อๆ มันมาอยู่นำนี่แหละครับ มาไหว้พระทำบุญกันนะครับ บรรยากาศนะ สวยงามครับ ครั้งแรกของทอมนะครับ ในการมาทำบุญ อันนั้นกระด้งแม่นบ่เพิ่น อันนั้นคือกระด้ง กระด้งก็คือพี่น้องเฮากะอาจสิเคยเห็นนะครับ นี่ นี่นะครับ นี่เป็นกระด้งเนาะ อาจจะเคยเห็นกันอยู่ทั่วไปนั่นแหละ แต่ว่าไอ้ตัวไอ้ที่เลี้ยงม่อนไหมนั่น ทอมก็บ่เคยเห็นคือกัน ถ้าเฮาบ่เคยสัมผัสตรงนั้น เฮาก็สิบ่รู้เนาะครับ นี่นะครับ
เจ็บปะล่ะ